จากอนัตตาสู่ศูนยตา ตอนที่ 2 ศูนยตา ส่วนประกอบของบ้านก็ว่างเปล่าจากแก่นสาร เจริญพร ญาติโยมทุกหมู่เหล่าทั้งหลาย ในวาระนี้ อาตมาภาพจะขอนำเรื่องศูนยตา เมื่อส่วนประกอบของบ้านก็ว่างเปล่าจากแก่นสาร เพื่อทำความเข้าใจในปรัชญาที่ได้ขยายขอบเขตของความไม่มีตัวตน ให้ครอบคลุมไปถึงทุกสรรพสิ่ง เมื่อนักปราชญ์ฝ่ายเถรวาทได้รื้อถอนบ้านแห่งตัวตนลงแล้ว และชี้ให้เห็นว่ามันเป็นเพียงการประชุมกันของขันธ์ห้าแล้ว โดยพื้นฐานแล้ว พวกท่านยังคงยอมรับว่า ส่วนประกอบเหล่านั้นคือรูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ ยังคงมีสภาวะ หรือความเป็นจริงในระดับปรมัตถ์อยู่ แม้จะเกิดดับอย่างรวดเร็วก็ตาม แต่ณจุดนี้เองที่มหาปราชญ์ฝ่ายมหายาน เช่น ท่านพระนาคารชุน ได้ตั้งคำถามที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นไปอีกว่า แล้วรูป เวทนา สัญญานั้นเล่า มันดำรงอยู่ได้ด้วยตัวของมันเอง โดยปราศจากเหตุปัจจัยหรือไม่ คำตอบของท่านคือ ไม่ใช่ ท่านได้ชี้ให้เห็นว่า มิใช่เพียงแค่บุคคลเท่านั้นที่ว่างเปล่า หากแต่ธรรมะ หรือปรากฏการณ์ทั้งปวง ก็ว่างเปล่าจากแก่นสารที่แท้จริง หรือสวภาวะเช่นเดียวกัน นี่คือสภาวะที่เรียกว่า ธรรมไนราตมยะ หรือความว่างเปล่าแห่งธรรม และความว่างเปล่าอันเป็นสากลนี้เอง คือความหมายที่แท้จริงของศูนยตา ศูนยตาจึงมิใช่การปฏิเสธว่าสิ่งต่างๆไม่มีอยู่ หากแต่เป็นการชี้ให้เห็นว่า ทุกสิ่งทุกอย่างดำรงอยู่ได้ ก็เพราะอาศัยซึ่งกันและกัน ตามหลักปฏิจจสมุปบาท มันไม่มีสิ่งใดเลยที่สามารถดำรงอยู่ได้ด้วยตัวของมันเองโดยลำพัง เมื่อมันต้องอาศัยสิ่งอื่น มันจึงว่างเปล่าจากตัวตนที่เป็นอิสระของมันเอง ศูนยตาจึงคืออีกด้านหนึ่งของเหรียญแห่งปฏิจจสมุปบาทนั่นเอง อุปมาที่หนึ่ง การรื้อถอนราชรถจนถึงที่สุด จากอุปมาเรื่องราชรถ หลังจากที่เราได้เห็นแล้วว่า ราชรถไม่มีอยู่จริง มีแต่เพียงล้อ เพลา และตัวถัง ปรัชญาแห่งศูนยตาจะสอนให้เราหยิบล้อรถขึ้นมาพิจารณาต่อไป ล้อนี้ดำรงอยู่ได้ด้วยตัวของมันเองหรือไม่ คำตอบคือไม่ ล้อต้องอาศัยไม้ ต้องอาศัยช่างไม้ ต้องอาศัยเครื่องมือ ไม้ต้องอาศัยต้นไม้ ต้นไม้ต้องอาศัยดิน น้ำ ลม ไฟ เมื่อส่วนประกอบก็ว่างเปล่า สิ่งที่เกิดจากการประกอบกันย่อมว่างเปล่าเป็นธรรมดา อุปมาที่สอง ภาพสะท้อนในกระจก ปรัชญาแห่งศูนยตา เปรียบเทียบสรรพสิ่ง ดุจดั่งภาพสะท้อนในกระจก ภาพสะท้อนนั้นดูเหมือนจะมีอยู่ แต่ก็ไม่มีอยู่จริง มันไม่ใช่ความจริง และมันก็ไม่ใช่ความไม่มี มันเป็นเพียงภาพมายาที่ปรากฏขึ้นได้ก็เพราะอาศัยเหตุปัจจัย คือกระจก วัตถุต้นแบบ และแสงสว่าง หากขาดปัจจัยใดปัจจัยหนึ่งไป ภาพสะท้อนนั้นย่อมไม่ปรากฏ ฉันใดก็ฉันนั้น สรรพสิ่งทั้งปวงก็เป็นเพียงภาพมายาที่ปรากฏขึ้นจากการประชุมกันของเหตุปัจจัย ว่างเปล่าจากแก่นสารที่แท้จริง อุปมาที่สาม ความฝัน ในความฝันเราอาจจะฝันเห็นภูเขาทองคำ ภูเขาทองคำนั้นดูเหมือนจะมีอยู่ แต่ก็ไม่มีอยู่จริง มันเป็นเพียงสิ่งที่จิตปรุงแต่งขึ้น ฉันใดก็ฉันนั้น สรรพสิ่งทั้งปวงก็เป็นดั่งสิ่งที่ปรากฏในความฝัน เป็นสักแต่ว่า สักแต่ว่ารูป สักแต่ว่าเสียง สักแต่ว่าความคิด ว่างเปล่า ปราศจากความหมายในตัวเอง จนกว่าจิตของเราจะเข้าไปปรุงแต่งและให้ค่ามัน หลักการแห่งศูนยตานี้ คือการรื้อถอนมิใช่เพียงแค่บ้านแห่งตัวตน หากแต่เป็นการประจักษ์แจ้งว่า แม้แต่พื้นดิน อิฐ ปูน และไม้ที่ใช้สร้างบ้านนั้น ก็ล้วนแต่ว่างเปล่าจากแก่นสารที่แท้จริง เช่นเดียวกัน เป็นการรื้อถอนความยึดมั่นถือมั่นในทุกๆสรรพสิ่ง จนไม่เหลือสิ่งใดให้ยึดเหนี่ยวอีกต่อไป ในตอนต่อไป ซึ่งจะเป็นตอนอวสานแห่งบทธรรมชุดนี้ เราจะนำอนัตตาและศูนยตา มาวางเทียบเคียงกันเป็นครั้งสุดท้าย เพื่อพิจารณาถึงชั้นเชิง และเป้าหมายเชิงปฏิบัติที่แตกต่างกันของทั้งสองมรรคาแห่งความว่างเปล่า ขอความเจริญในธรรมจงมีแก่ท่านทั้งหลาย เจริญพร